ก็
พูดถึงเกมการชกหน่อย
ผมว่าผมก็ได้เยอะกว่าครับ
อ๋อได้เยอะกว่า
แล้วยกห้าผมต่อยหน้าสั่นไปตั้งหลายหมัดด้วยครับ
อ๋อยกห้าใช่ไหม
ใช่ครับ
ที่ว่าได้เยอะได้หลายกว่าเนี่ยได้เยอะกว่าเนี่ยคือได้ช่วงยกไหนบ้างอ่ะ
ก็
นอกจากยกห้าเนี่ยยกสี่ยกแรกเนี่ย
จะ ก็ ผมว่าก็ได้เกือบทุกยกครับไปเสีย
อ๋อ
ตรงที่เวลาจับใน พี่เขาซอยแต่ผม
เออ เออเออเออเข้า
ไม่ได้ซอยผมไปเน้นขวางหน้าจะมากกว่าครับ
อ๋อ เน้นขวางหน้า
ครับ
ที่ว่าเรามองว่าเราเสียเปรียบเขาอยู่
ก็ไม่ถึงว่าเสียเปรียบครับไอ้ก็ มันเป็นลูกยกแบบมันไม่ใช่ลูกหนักอะไรครับ
อ๋อก็คือ
ไปแค่เอาทรงเฉยๆครับ
อ๋อก็คือเอาทรงแบบมีปอแปะปอแปะประมาณนี้ไม่หนักไม่หนักใช่ไหม
ครับ ไม่หนักครับ
อ๋อ จังหวะที่หมดยกสุดท้ายนี่เราก็มั่นใจเลยใช่ไหม
มั่นใจมากครับ
โอ้มั่นใจมากอาชีพเท่าไหร่วันนี้
ก็น่าจะแสนบวกอยู่ครับ
ฮะ
แสนบวกครับ
โอ้โหแสนกว่าแค่อาชีพบ้างอ่ะวันนี้
ก็มีล็อกบน
บนล็อกพี่กวงพี่กล้วยนะ
ที่ไว้อาทิตย์นอกมาแล้วครับ
อ๋ออาชีพนอกมาแล้วเป็นไงบ้างโอเคไหมวันนี้พอใจ ผลการชกแค่ไหน
ก็ถือว่าพอใจมากครับผมก็ปีนชั้นขึ้นมาต่อยด้วย
ทีมใช้เราต่อย
ออกมาได้เกมประมาณนี้ก็ถือว่าดีมากครับ
ปกติชกพิกัดเท่าไหร่
130ครับ
วันนี้ชกพิกัดเท่าไหร่
130ครับพี่ก็ต่อให้ปอนด์หนึ่ง
อ๋อพี่เขาต่อให้ปอนด์หนึ่งคือเคยเจอกันไหมกับไก่ป่าไม่เคยเจอกันวันนี้เราขึ้นลิฟต์มาเจอเขา
ไม่เคยเจอครับ ครับ
โอ้ถ้าเกิดผ่านไก่ป่าไปแล้วเนี่ย โอ้จะลุยเลยนะ
ครับ
โอ้โอเคไหมอยากจะเจอกันใหม่ไหมสักตั้งไหม
ผม แล้วแต่โปรโมเตอร์ครับผมก็ตัดสินใจอะไรไม่ได้ครับ
ต่ำสุดเท่าไหร่เวทเราเนี่ย
ได้130นี่ครับ
130ก็ประมาณนี้
ไว้หน้าก็น่าจะขึ้นเป็น130แล้ว
อ๋อ
มันตึงเริ่มตึงแล้วครับ
อ๋อ เอาอยากจะบอกแฟนมวยอยากจะบอกใครบ้างเอาบอกได้เลยเอา
ก็ ผมก็ทำเต็มที่ได้ตอนนี้แหละครับ
อ่า
ที่เรื่องอยู่ที่กรรมการด้วย
อืม อ่า
เป็น มวยนี่แบบยังไงอ่ะมันต่อยยากครับมวยแบบนี้
ครับครับครับ
นี่ถ้าแบบว่าผมออกรองนิดนึงกูจูผมแพ้แน่นอนครับ
อ๋อวันนี้ก็ยังโอเคนะวันนี้ก็กรรมการให้เสมอเนาะเอาละครับผมยินดีด้วยขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
โอเคครับ